สวัสดีค่ะ พบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดประจำวันที่ 14 ธันวาคมนะคะ เราจะเห็นว่าภาพรวมตลาดนะคะ ยังเป็น uptrend ที่สวยงามอยู่ในกราฟ 60 นาทีนะคะ ล่าสุดเนี่ยถึงแม้จะพักตัวแต่ก็เป็นพักออกข้างๆในกรอบกว้าง แล้วก็ดูมีแนวโน้มว่าจะ breakout ขึ้นด้านบนได้นะคะ หลังจากที่เมื่อวานมีแรงในช่วงบ่ายกลับขึ้นมานะคะ ก็ยกแนวต้านขึ้นมาเป็น 1535 ถึง 1540 จุด แล้วก็แนวรับเนี่ยยกมาที่ 1525 ถึง 1520 จุดนะคะ ย่อตัวในวันรับได้นะคะ ขึ้นไปก็อาจจะขายตามเส้นแนวต้านตามกรอบที่ให้ไว้นะคะ Stock View ตัวแรกจะเป็นตัว WHA นะคะ ตัวนี้วกกลับจากจุดต่ำขึ้นมานะคะ พร้อมกับสัญญาณซื้อจากเครื่องมือทั้งระยะสั้นและระยะกลางนะคะ แล้วก็ยังมีแรงซื้อที่หนาแน่น น่าจะลุ้นทดสอบ EMA 75 กับ 200 วันที่อยู่ติดๆกันนั้นได้นะคะ เป็นแนวต้านช่วงประมาณสัก 3.1 ถึง 3.14 รับที่ 2.92 นะคะ รับที่ 2.94 cut loss ที่ 2.90 ค่ะ ตัว TISCO นะคะก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกัน เพราะว่าเคลื่อนตัวอิงทางขึ้นแบบ Sideway up มาโดยตลอดนะคะ แล้วก็มีจุดพักตัวอยู่ที่ EMA 75 นะคะ ซึ่งเราดูตามภาพก็จะเห็นว่าลงมา test หลายรอบแล้วก็ดีดขึ้นลงมาแล้วก็ดีดขึ้นนะคะ ครั้งนี้ก็มองว่าน่าจะเช่นเดียวกัน เพราะพอลงมาแตะแล้วเนี่ย ราคาหุ้นก็เริ่มปรับตัวขึ้นนะคะ เครื่องมือก็เริ่มมีการทยอยฟื้นตัวนะคะ จะให้แนวรับไว้ที่ 53.5 ต้าน 55.5 กับ 57 และ cut loss ที่ 54.75 ค่ะ ตัวสุดท้ายจะเป็น CKP นะคะ ตัวนี้ก็เป็น ขยับตัวภาพรวมเป็น uptrend เหมือนกันนะคะ แล้วก็น่าจะได้เห็นการทดสอบ high เดิมของปีนี้อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็อาจจะมี high ใหม่ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าเครื่องมือหลักๆเนี่ยล้วนแต่สนับสนุนในทางบวก ภาพรวมก็ถือว่าใช้ได้นะคะ รับที่ 3.64 ต้าน 3.84 กับ 3. ถึง 3.90 และก็ cut loss ที่ 3.58 ค่ะ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ